พวกเธอ วันนี้ฉันลืมไปวันอาทิตย์นะคะ ที่บ้านฉันจะมีหลาดวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยค่ะ แคบกลับบ้านจับรถเครื่องบินไปดังวอเลยค่ะ ไปหลาดไปซื้อของมากินกันแล้วเลยค่ะทุกคน ดูสิตลาดบ้านฉัน คนเยอะ แม่ค้าก็เยอะ ของก็เยอะนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปชมในหลาดกันค่ะ เดินเข้าไปในหลาดเลยตาที่กินไรอ่ะ หมูหมากาไก่เอไปหมด ปูปลาไรเต็มเม็ดนี่ ผลไม้ก็มี ผักก็ยังนะคะ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะ ลอตเตอรี่ก็มีค่ะทุกคน ฉันก็แคบเดินชับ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 มาสายแล้วแล แม่ค้าตีเลิกแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม ปลาอะไรหมดแล้วนี่ค่ะ วันนี้ฉันว่าที่แกงส้มกุ้งเลย เดินมาหาแล้วก็ไม่มีเลยทุกคน เออ ก็เลยมาซื้อทางออดิบไปนะคะทุกคนค่ะ และปลาที่ตัวตัวสดๆ เพเลย บางฉันอยู่ไกลเลยพวกเธอ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยเนี่ยที่ปลาตัวตัวเดียว หม้อไหก็มีนะคะทุกคน เลือกซื้อเลือกหาเสื้อผ้าหญิงเอหมดกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าสายแล้ว ตอนนี้แค่ 9 โมงแล้ว มาแลได้ไรเป็นมั่ง ออดิบค่ะ ลูกเนียง ข้าวเหนียวไก่ทอดของลูกสาวฉันค่ะทุกคน แล้วก็ปลาเสียดค่ะ แกงส้ม เครื่องแกงเท และที่สำคัญคือเหนียวห่อกล้วยค่ะทุกคนค่ะ